ทำไมเค้าไม่ทักคุณมาสักทีเลือกหนึ่ง หรือสอง หรือสามพิมพ์ใต้โพสต์ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำต่างๆนะพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุดปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัว กดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเรียนไพ่กดจิ้มเข้าไปใครอยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงตั้งจิตนิ่งๆคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่ง ไพ่ขึ้นมาเลยว่ารักตัวเองเขากำลังมุ่งเน้นในการดูแลตัวเองและ ความต้องการส่วนบุคคล เป็นเหตุผลที่เขาไม่ทักคุณมาเพราะต้องการเวลาและพื้นที่ในการฟื้นฟูและการดูแลตัวเอง ไพ่ขึ้นมาว่ามอบให้ เขารู้สึกว่าต้องการมอบความสำคัญให้กับสิ่งอื่นหรือบุคคลอื่นในชีวิตของเขาการมุ่งเน้นไปที่การมอบให้หรือการดูแลสิ่งอื่นอาจทำให้เขาไม่ทักคุณมา ไพ่ขึ้นว่าดับไฟตั้งแต่ต้นลมเขาพยายามหลีกเลี่ยงการสร้างปัญหาหรือความไม่สบายใจเพิ่มเติม ซึ่ง มีความตั้งใจจะป้องกันหรือแก้ไขสถานการณ์ที่อาจจะมีความขัดแย้งหรือมีปัญหากันอยู่ ไพ่ขึ้นมาว่าโดนควบคุมตัว เขารู้สึกว่ามีข้อจำกัดหรือการควบคุมที่ทำให้ไม่สามารถติดต่อหรือทักคุณได้ มีสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ไพ่ขึ้นมาว่าชัยชนะ เขามีความรู้สึกว่าตัวเองบรรลุเป้าหมายหรือมีความสำเร็จบางอย่าง และรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องทักคุณในขณะนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกหรือสถานการณ์บางอย่างของเขาของเขาเกิดขึ้น คนที่เลือกหมายเลขสอง ไพ่ขึ้นมาว่า ดัดนิสัย เขารู้สึกว่าต้องดัดนิสัยหรือปรับตัวเพื่อให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นการไม่ทักคุณเป็นวิธีหนึ่งที่ เขาหาวิธีที่เหมาะสมในการจัดการกับนิสัยหรือพฤติกรรมส่วนตัวของเขา ไพ่ใบที่สองขึ้นมาว่าดูแลกันจนแก่เฒ่า เขารู้สึกว่าไม่พร้อมหรือไม่มั่นใจในการดูแลความสัมพันธ์ระยะยาวการไม่ทักคุณเป็นสัญญาณว่าเขายังไม่พร้อมที่สานสัมพันธ์ต่อไปในแบบที่เขาคิดว่าจะเป็นไปได้ ไพ่ขึ้นมาว่าความทรงจำเขากำลังเก็บความทรงจำที่เกี่ยวกับคุณและความสัมพันธ์ในอดีตการไม่ทักคุณอาจจะเป็นเพราะเขาอยู่ในช่วงที่ทบทวนและคิดถึงความทรงจำเหล่านั้น ไพ่ขึ้นมาว่าโดนหลอกเขารู้สึกว่าตัวเองถูกหลอกหรือมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตการไม่ทักคุณอาจจะเป็นผลเนื่องจากความเชื่อที่เขาเสียความรู้สึกหรือว่ารู้สึกไม่มั่นใจ ไพ่ขึ้นมาว่าโชคลาภเขามีความเชื่อว่าโชคลาภหรือโชคดีจะนำไปสู่สิ่งต่างๆที่จะได้รับการแก้ไขด้วยตัว สถานการณ์นั้นๆเองการไม่ทักคุณอาจจะเป็นผลเนื่องจากว่าเขาเชื่อในโชคลาภที่ทำให้เขาต้องรอและคาดหวังว่าจะได้รับการแก้ไข สิ่งดีๆโดยอัตโนมัติ คนที่เลือกหมายเลขสาม ไพ่ขึ้นมาว่าชำระล้างเขากำลังอยู่ในช่วงที่ต้องการชำระล้างความรู้สึกหรือปัญหาชีวิตในตัวเขา การไม่ทักคุณ อาจเป็นการที่เขาต้องการเวลาเคลียร์ปัญหา จัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ไพ่ขึ้นมาว่าปล่อยชิลเขามีท่าทีที่ผ่อนคลายและไม่รีบร้อนไม่กระตือรือร้นในการติดต่อการไม่ทักคุณอาจเป็นเพราะเขาไม่รู้สึกถึงความเร่งด่วนหรือไม่ค่อยเห็นความสำคัญในการติดต่อในเวลานี้ ช่วงนี้นะซื้อทุกอย่างเขารู้สึกว่าต้องจัดการในเรื่องอื่นๆหรือว่าต้องลงทุนในสิ่งที่ จำเป็นณตอนนี้บางทีเขาก็เอฟของไปเรื่อยนะครับเพื่อป้องกัน อะไรต่างๆที่เขาอ่า แค่เรียกว่า กลบปัญหาต่างๆไปนะครับทำให้เขาซื้อไปหมดเลยนะครับการไม่ทักคุณ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาหมกมุ่นในเรื่องของการ เอฟ ของอยู่ ให้ขึ้นว่าทดลองเขากำลังทดลองหรือทดสอบความรู้สึกของตัวเองและความสัมพันธ์กับคุณการไม่ทักอาจจะเป็นวิธีการของเขาในการดูว่าคุณจะตอบสนองหรือทำอย่างไร กับการที่ไม่ทักมาในครั้งนี้ ไพ่ขึ้นว่านักสืบถึงแม้ว่าเขาไม่ติดต่อมาแต่เขากำลัง เฝ้าติดตามและสำรวจตัวคุณอย่างใกล้ชิดการไม่ทัก คุณอาจจะเป็นวิธีการที่เขาต้องการที่จะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณหรือสถานการณ์ต่างๆก่อนก่อนที่จะ ติดต่อมาหาคุณ ใครที่บอกว่าอาจารย์หนูเป็นสายเสี่ยงโชค หนูเป็นหัวหน้าครอบครัว หนูอยากได้อะไรแบบกล้วยๆ อยากได้อะไรแบบง่ายๆ แนะนำบูชาสำหรับต้นกล้วยหนุนดวงชะตา เขียนยันอักขระ ปลุกเสกแล้วเรียบร้อยแล้ว ทำไม คนเราถึงเอาต้นกล้วยทำพิธีงานสำคัญต่างๆ ทำไมคนเราถึงเอากล้วยถวายยิ่งพระยิ่งเทพ กล้วยมั่งคั่ง ตัวคุณจะได้สำเร็จแบบกล้วยๆ ได้รับความสำเร็จแบบง่ายๆ ทำอะไรได้แบบ ปอกกล้วยเข้าปาก แนะนำต้นกล้วยหนุนดวงชะตา ปกติ สี่เก้าเก้า อาจารย์จัดโปรตอนนี้ สี่สี่เก้า กดจิ้มเข้าไปบูชาด่วนได้เลย บูอะไรบูแล้วเฮงอย่างตรงจุด อาจารย์แนะนำ บูชาสาลิกาลิ้นทอง มีน้ำมันจันว่าน ยันอักขระณเมตตา บูชา สี่สี่เก้า ทำพิธีแล้ว สาลิกาลิ้นทอง เน้นการพูดการเจรจา การพูดเจรจาเป็นทรัพย์ กระดกลิ้นได้เงิน พูดอะไรคนรัก พูดอะไรคนหลง พูดอะไรมีเสน่ห์จันว่าน เรียกทรัพย์ เรียกการเงิน เรียกการค้าขาย เรียกคนอุปถัมภ์ พูดแล้วได้ทรัพย์ พูดแล้วได้การเงิน พูดแล้วได้คนอุปถัมภ์ พูดแล้ว ได้สิ่งดีๆ ปกติ สี่เก้าเก้า จัดโปร สี่สี่เก้า เท่านั้น สาลิกาลิ้นทอง เหมาะกับตัวคุณมากๆ ตัวคุณบางทีก็ปากตรงปากแรง บางทีตัวคุณก็หงุดหงิดหุนหันพลันแล่นได้ง่ายๆ แนะนำตัวคุณมีสาลิกาลิ้นทอง เพื่อเน้นการพูดการเจรจา หนุนดวงชะตา พูดแล้วแฟนรัก พูดแล้วแฟนหลง พูดแล้วมีเสน่ห์จันว่าน ใครที่ดวงตกยกมือขึ้น ใครที่ดวงชะตาช่วงนี้สั่นคลอนมาก หนูอยากจะมีความมั่นคงในชีวิต แนะนำตัวคุณบูชา ยันพระอรหันต์แปดทิศอักขระพม่ารามัน ยันอักขระร้อยแปดครอบดวงชะตาสายขาว ทางอาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครอบชะตาสายขาวส่งไปให้ตัวคุณที่บ้าน ใครดวงตกปีชง ฐานดวงชะตาติดขัดการเงินเป็นทุกข์ ความรักเป็นทุกข์ ฐานดวงชะตาเล่นโชคเล่นลาภวืดซ้ายวืดขวา อาจารย์จะเอา ยันอักขระครอบชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดส่งไปให้คุณที่บ้าน ใครที่บอกว่าชีวิตติดขัดหนักมากแนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระหันแปดทิศ หรือยันพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี หนุนนำดวงชะตาตัวคุณกดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลย สี่สี่เก้าหนุน นำดวงชะตาหนุนวาสนา แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุดแนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรมวันนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆหกเก้าเก้า สามสิบนาทีดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวงชะตาแล้วตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณวิบากเรื่องอะไรกดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูจะรวยหนูจะรุ่งหนูจะรอดหรือไม่รอดตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เพราะการที่ตัวคุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงขอให้ดวงเปิดรับทรัพย์รับโชคมีความสำเร็จทุกประการ